สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมัคคุเทศก์น้อยคามครับ
หนูมัคคุเทศก์น้อยปูนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าค่ายเทพสตรีศรีสุนทรนะคะ ตำบลกับวาง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชกันแล้วนะคะ ซึ่งค่ายนี้ก็จะประกอบไปด้วยกองพลทหารราบที่ 5 แล้วก็กองบัญชาการช่วยรบที่ 4 แล้วก็มณฑลทหารบกที่ 43 นั่นเองค่ะ
ครับและนอกจากนี้นะครับในค่ายเทพสตรีศรีสุนทรของเราเนี่ยก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยที่เป็นที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำค่ายครับแล้วก็สนามกีฬาแล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่ครับเพื่อนๆทุกคนก็สามารถเข้ามาที่จะเรียนรู้ศึกษาในค่ายของเราได้ครับ
ใช่แล้วค่ะพี่คราม ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไป รู้จักสถานที่ในค่ายกันที่ อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีแล้วก็ท้าวศรีสุนทรนั่นเองค่ะ ซึ่ง เป็นวีรสตรีนะคะที่ช่วยป้องกันเมืองถลางให้พ้นจากข้าศึกได้ในสงครามเก้าทัพค่ะ เป็นขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารด้วยค่ะ
ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรครับซึ่งเป็นบริเวณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำค่ายเทพสตรีศรีสุนทรเลยครับ เป็นอนุสาวรีย์วีรสตรีประวัติศาสตร์ครับที่ชนะศึกสงครามเก้าทัพด้วยการใช้จิตวิทยาครับ
ซึ่งอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีและก็ท้าวศรีสุนทรนะคะ มีอยู่ด้วยกัน2แห่งนั่นก็คือที่ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็น อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ
ซึ่งทั้งสองที่นะครับก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ที่นี่นะครับจะมีลักษณะการชูมือถือดาบครับเป็นการแสดงถึงความกล้าหาญและเสียสละของวีรสตรีทั้งสองครับแล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะเป็นลักษณะของกุมมือลดดาบครับเหมือนดังรูปนี้เลยครับ ซึ่งจะแสดงในเรื่องของการสงบ สันติสุขครับ สงครามเก้าทัพเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ
ท้าวเทพกระษัตรี ท้าวศรีสุนทร วีรสตรีผู้ปกป้องเมืองถลางไว้จากการรุกรานของพม่าในสงครามเก้าทัพ ในสมัยที่เกิดเหตุการณ์สงครามเก้าทัพนั้น ตรงกับพุทธศักราช 2328 ในรัชสมัยรัชกาลที่ 1 พม่าได้ยกทัพมาตีไทย โดยมีทัพหนึ่งยกมาทางใต้ มุ่งเข้ามาตีเมืองถลาง ในขณะนั้นพระยาพิมลเจ้าเมืองถลางสามีของคุณหญิงจันทร์เพิ่งถึงแก่อนิจกรรมไม่นานนัก จึงไม่มีใครบัญชาการรบ ดังนั้นคุณหญิงจันทร์และนางมุกน้องสาวจึงตัดสินใจ ร่วมกับเจ้าเมืองภูเก็ตคือพระยาทุกขราชเทียน ลูกชายของคุณหญิงจันทร์จึงวางแผนเตรียมป้องกันเมืองถลาง และใช้กลอุบายต่อสู้กับพม่าจนพม่าต้องถอยทัพกลับไป และพ่ายแพ้ในที่สุด ตรงกับวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2328 วีรกรรมครั้งนั้นทำให้รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าแต่งตั้งให้คุณหญิงจันทร์เป็นท้าวเทพกระษัตรี และนางมุกเป็นท้าวศรีสุนทร และพระยาทุกขราชเทียน ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระยาถลาง ในพุทธศักราช 2331
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เรามาเชื่อว่าทุกคนน่าจะพอทราบเกี่ยวกับประวัติของอนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรีและก็ท้าวศรีสุนทรกันแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับปูน นอกจากนี้นะครับในค่ายเทพสตรีศรีสุนทรของเรานะครับ ไม่ได้มีแค่อนุสาวรีย์ที่เดียวครับ แต่ยังมีสถานที่อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากรู้ว่ามีอะไรอีกบ้างในค่ายเทพสตรีของเรานะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้
อย่าลืมติดตามกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย